สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดครับมาอยู่ที่อำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นการเคลื่อนย้ายบันไดสำหรับไว้สำหรับลงข้าวกล้าขึ้นข้าวกล้าค่ะ คือถ้าถ้าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเงี้ย ก็คือใช้สองคน ยกหัวยกท้าย แต่ถ้าเกิดเป็นผู้ชายตัวใหญ่ก็คือแค่คนเดียว ก็สามารถเคลื่อนย้ายได้ ทำงานง่ายสะดวกเปียกน้ำก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
เพราะว่าไม่มีระบบไฟฟ้า
ใช่ค่ะ
อันนี้ใช้แรงโน้มถ่วงนะครับในการขนย้าย
ค่ะใช้แรงโน้มถ่วงคือถ้าถ้าเวลาอย่างเราลงข้าวกล้าเนี่ยเราจะพาดบนรถได้เลย แล้วข้าวกล้าก็จะไหลไปตามบันไดที่เราทำไว้
ปรับสูงต่ำได้
ค่ะ ปรับสูงต่ำได้โดยเราใช้ถาดที่มีอยู่ในนาค่ะ แล้วเวลาที่เราลงเนี่ย มันจะได้ทั้งสองด้าน ด้านซ้ายด้านขวาลง เพราะอย่างอย่างอย่างหน้าหนึ่งเนี่ยก็ประมาณห้าร้อยหกร้อยถาด เราไม่ต้องเคลื่อนย้ายบ่อย
ครับ
ค่ะ หรือว่าเคลื่อนย้ายก็สะดวก คือยกง่ายค่ะ
อันนี้เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูใช่ไหมครับ
อันนี้จะสาธิตให้ดูวิธีการที่ว่าเราเก็บถาดเปล่าที่อยู่ในแปลงค่ะหนูฝน <laughs> เบาจัด
มันเบาใช่ไหมฮะ
ค่ะ คือถ้าถ้าอย่างเราขึ้นข้าวกล้าเนี่ยมันจะหนักมันจะแล้วมันมีน้ำด้วย มันจะไหลปื๊ดเลย อันนี้เผอิญว่าน้ำมันเพิ่งมา หรือว่าเวลาที่เราเก็บถาดเนี่ยเราวิทน้ำใส่มันก็จะลื่น
ครับ
หนูต้องเอาตรงกลางออกสักสองถาดอะตรงกลางมันมันมันกระดกไปหน่อย และจะประหยัดคนงานด้วย คือเราทำงานแค่สองสามคนก็ทำงานได้แล้วนะคะกำลังปรับฐานอยู่ ปกติจริงๆเขาใช้สามท่อน แต่เขายังไม่ได้หยิบมาอีกท่อน โอเคแล้วลูก ติด ติดอะไรวะ?